พาคุณผู้ชมมาที่สนาม เอส ซี จี Stadium เมื่อวันพุธที่ ห้า กันยายนที่ผ่านมานะครับ มีฟุตบอลโตโยต้าลีกครับ รอบ แปด ทีมสุดท้าย นัดแรกนะฮะ ระหว่างทีม เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดของเรากับทีม ทีโอที เอส ซี นะครับ ก็เป็นฟุตบอลโตโยต้าลีกครับ รอบ แปด ทีม จะเป็นในระบบเหย้าเยือนนะครับ กิเลนผยอง เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดเป็นเจ้าบ้านก่อนก่อนที่จะออกไปเยือนทีม ทีโอที เอส ซี ในวันที่ สิบเก้า กันยายน ในอีก สอง อาทิตย์ถัดไปครับ ก่อนนัดนี้นะครับ สลาวิซ่า ยูคาโนวิชนะฮะ ก็มีการ rotation นักเตะเกิดขึ้นนะครับ ก็เลยทำให้ผู้เล่นหลายต่อหลายคนมีโอกาสได้พักในเกมนี้ครับ บรรยากาศหน้าสนาม เอส ซี จี Stadium เมื่อวันพุธที่ ห้า กันยายนที่ผ่านมาก็ต้องบอกว่าช่วงนี้ฟุตบอลมันเตะทีนะฮะ ก็เลยทำให้กองเชียร์กิเลนผยองของเราหลายต่อหลายคนนะครับ กว่าจะทยอยกันมาถึงสนามก็ปาเข้าไปเกือบ สิบเก้านาฬิกาหรือเกือบหนึ่งทุ่มกว่าๆเลยนะครับ บรรยากาศหน้าสนามก็ ก็เลยเป็นอย่างที่เห็นเนี่ยฮะ ก็บางคนที่มาก่อนนี่ก็เป็นกองเชียร์เราในละแวกบ้านใกล้เรือนเคียงนะครับ ผู้เล่นกิเลนผยองของเราเดอะสกอร์เป็นกัปตันทีมอมรินทร์ยาวดำเป็นผู้รักษาประตูวีรวุฒิกายเยี่ยมแบ็กซ้าย เอกภูมิปทารุ่งโรจน์เล่นเป็นปีกนะครับ ดาโนเซียกา เอ็ดดี้ เอดีวันโด เฮอร์โมซา ลีควานชอน ทิติพันธ์พ่วงจาน เธอสินแดงดา สารัตอยู่เย็น แล้วก็อาทิตย์ดาวสว่าง ก่อนเกมแข่งขันจะเริ่มต้นขึ้นครับ ก็มีฝนตกลงมาปรอยปลายนะฮะ ก็กองเชียร์กิเลนผยองของเราบางคนก็มีร่มบางคนก็ต้องใช้ชุดกันฝนครับ ก่อนเกมแข่งขันจะเริ่มต้นขึ้นนะครับธีรศิลป์แดงดาก็ได้รับเสื้อสกรีนคำว่า หนึ่งร้อย จากคุณวิรักษ์โหลทองรองประธานสโมสร เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดนะฮะจะหมุยลงเล่นให้กับกิเลนผยองของเราใน ที พี แอล ครบ หนึ่งร้อย นัดแล้วล่ะครับ ครบตั้งแต่เกมที่เล่นกับบางกอกกลาส เอฟ ซี นั่นแหละครับ แต่ก็มามอบเสื้อให้ในวันนี้ฮะ เริ่มเกมขึ้นมานะครับธีรศิลป์แดงดาเกือบจะมีโอกาสไหลให้เอกภูมิพุทธารุ่งโรจน์แต่ผู้ช่วยผู้ตัดสินยกธงไปจังหวะล้ำหน้าไปก่อนธีรศิลป์แดงดาไหลมาให้ดานโนเซียก้าพยายามจะยิงลูกดีๆให้มันหนีมือวีระเกิดพุทธานะฮะแหมแต่เหมือนลูกมันฉลับขาวีระออกหลังไป เอกภูมิพุทธารุ่งโรจน์ลองมีโอกาสจบเองดูบ้างฮะแต่ก็ยิงข้ามคานไปไกล ยังมีโอกาสได้บุกอย่างต่อเนื่องครับเอ็ดดี้เอดีวันโด วีระเกิดพุทธาออกมาปิดมุมได้เร็วครับ ทีโอทีเองก็ได้สวนกลับนะฮะ นี่ครับ เป็น โมฮัมเหม็ดซาเวตนะครับไหลมาให้ธนากรแดงทองดีนะฮะที่อมรินทร์ยืนอยู่ตรงนั้นครับ สารัตไหลให้ธีรศิลป์ธีรศิลป์ ลองยิงดูครับโอ้โหวีระเกิดพุทธาพุ่งปัดด้วยมือซ้ายข้างเดียว แม่ ฝั่งทีโอทีเองได้ลุ้นจากลูกฟรีคิกครับเป็นเดียโก้ปั่นไม่เข้ามืออมรินทร์ ธีรศิลป์ได้บอลจากเอ็ดดี้ทะลุมาให้ดัสกรจะทำชิงกับดาโนเซียกาแม่มันลึกไปครับเข้ามือวีระเกิดพุทธาครึ่งหลังครับยอกกาแก้เกมเปลี่ยนเอกภูมิเอ็ดดี้ออกนะฮะและเอาเปาโลกับมาริโอลงมาเล่นแทนครับเกมดีขึ้นครับดาโนเซียกา จ่ายบอลพลาดนะครับแม่แล้วหูเจอสวนกลับครับคุณผู้ชมเป็นโมฮัมเหม็ดนะครับจ่ายมาให้ธนากรแดงทอง เราไปดวลเดี่ยวกับอมรินทร์แล้วก็ปาเล่นเสาสองเข้าไปครับ แม่ นี่ครับมาดูภาพช้านะครับ หลุดเดี่ยวไปทางฝั่งขวานะครับแล้วก็มีเวลาที่จะปาเสาสองผ่านมืออมรินทร์เข้าไปก็เป็น ทีโอที เอส ซี บุกมานำทีม เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดไปได้ก่อนหนึ่งประตูต่อศูนย์กดยิงประตูทีมเยือนมีประโยชน์ขึ้นมาทันทีครับแต่หลังจากนั้นอีกเพียงแค่หนึ่งนาทีนะฮะธีรศิลป์แดงดาโมงไปแล้วลูกมันทะลักไปถึงดานโนเซียกาแก้ตัวได้สำเร็จครับโอ้โหยิงผ่านมือวีระเกิดพุทธาเข้าไปได้ตามกลับมาได้เร็วครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งสารัตอยู่เย็นนะฮะโยนมาธีรศิลป์โมงชงไปให้เปาโลแล้วก็ นี่ฮะลูกบอลมาทะลักกระเฉาะกันมาถึงดานโนเซกาวางเท้าเน้นๆยิงเข้าเสาสองครับ ก็กลับมาได้เร็วนะครับแต่ว่าการเล่นเป็นเจ้าบ้านนะฮะต้องทำประตูขึ้นนำให้ได้เพื่อที่นัดหน้าจะได้เล่นสบายขึ้นครับ ธิติพันธ์พ่วงจันทร์กระชากขึ้นมาแล้วตวัดเข้ามาวีระเกิดพุทธาต้องชกนะฮะ ลูกเตะมุมครับดัสกรทองเหลาโยนมาถึงมาริโอวางขายิงครับแม่ พยายามบุกอย่างหนักเลยละครับแต่สกรไหลให้มาริโอลองยิงเร็วครับก็ยังเข้ามือวีระเกิดพุทธาอีกเช่นเคยฮะ หลังจากนั้นยอกกาแก้เกมครับดัสกรออกพิชิตพงษ์ลงมาแทนธิติพันธ์เปิดเข้ามาธีรศิลป์โอ้ย ไม่มีใครประกบครับแต่ว่าเจ้าตัวตัดสินใจรีบยิงครับบอลมันข้ามคานออกไป อ้าวสกัดพลาดพิชิตพงษ์ลองกดดูบ้างวีระอย่าง super save ครับแม่ หลาย หมาใหม่ครับยังได้บุกอยู่ธีรศิลป์ทำชิ่งกับเปาโลดาโนธีรศิลป์ดาโนอีกครั้งหนึ่งได้กดครับมา ยิงไปตรงตัววีระเกิดพุทธา อังบุกต่อครับมาริโอปั่นฟรีคิกเข้ามาจะฮุกเข้าแล้วนะครับ <laughs> วีระเกิดพุทธาก็ยัง super save ไว้ได้ครับ อีกครั้งหนึ่งครับเป็นพิชิตพงษ์เฉยฉิวยิงจิ้มจิ้มมาลูกพุ่งอย่างกระจรวดแต่ว่าวีระก็ยังปัดไว้ได้ครับโอ้โห นี่ฮะโยกหลบหลายต่อหลายจังหวะจะยิงเสาสองครับมาริโอวันนี้โอกาสยิงเยอะนะครับแต่ว่าโชคไม่มีเลยละครับ เนี่ยทิติพันธ์โยนเข้ามาจะเข้าหัวดาโนเซกาวีระก็ยังบินไปปัดไว้ได้อีกครั้งครับทิติพันธ์พ่วงจันทร์โยนเข้ามาลูกมัน ทะลัก ไปทะลักมาเอาถึงธีรศิลป์ครับเน่งๆครับโอ้โห ดีที่แผงหลังรีบประกบนะฮะธีรศิลป์ต้องตัดสินใจยิงเร็ว โอ้คุณผู้ชมครับก่อนที่ช่วงท้ายนะครับนักเตะ เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดจะมาเสียสมาธินะครับแหม เสียลูกฟรีคิกนะครับแล้วเขาเล่นเร็วครับแล้วก็แทงทะลุไป อมรินทร์ไปรวบประกิตดีพร้อมก่อนที่คาวามูระจะรับหน้าที่ยิงเข้าไปโอ้โหจังหวะแรกอะผู้เล่น ที โอ ที เอส ซี วิ่งเข้าไปก่อนนะฮะต้องยิงใหม่รอบที่สองแล้วก็เป็นกัปตันทีมคาวามูระยิงเข้าไปอีกครั้งหนึ่งไม่พลาดครับได้ประตูขึ้นนำสองประตูต่อหนึ่งครับ หลังจากนั้นมาเขี่ยลูกเริ่มเล่นพยายามจะเอาประตูคืนให้ได้นะฮะอาจารย์ชัยยะมหาปราบก็เป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันทำให้นัดแรก เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดพ่ายแพ้ทีม ที โอ ที เอส ซี ในบ้านไปสองประตูต่อหนึ่งครับ ต้องไปแก้คืนในนัดที่สองครับ